ถ่ายเลย
เราว่าสิมา
เขาไม่ได้ทำห้างมันตาย เอาคือบ่ไปวะ ไปสิ เอาคือบ่ไป ไปได้ไหม ฮี ไปเก็บหอยออกจากนา เอาไปทำไม ไม่อยากเข้ากองวะ ไปสิ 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 มันบ่ไปซ้ำ ไป ไปแล้ว เก็บหอยแล้วเขาก็เก็บเอาหอยใส่ถุงยางบัดนี้ สิพาสมาเล็กเด็กน้อยไปหาหน่อไม้ต่อ อันนี้คือของหวานเนาะ น้ำส้มก็มี ปลาคันคายแข็งแฮงขนาดเลย
มีหนอน
ไปเลย พร้อมแล้วบ่นี่ ปลาโตแดดเปรียงๆเลย พุ้นละป่าที่เราสิไปหาหน่อไม้อยู่ ปุ๊ ปุ๊ ไปก่อน
อันเดียวเนี่ย แล้วเฮาเราฟ้าย่างน้ำหลัง
พอ พอ
หมากเดื่อ
สิได้ อันนี้ฮะ กินได้ไหม
กินได้ปะ
<laughs> กินได้แล้ว แต่มันเมา มันเป็นหมากเดื่อป่อง กินแล้วมันเมา มันอยากซาๆ โอ้ คักขนาด เอา ยังไปยังมาสิบ่เห็นงูซะบ่ ไป
เห็นอีติว โอ้ หน่อนี้ใหญ่นะคะ
พอแล้ว ถ่ายแล้ว เราเติมลงมาเก็บเด้อ
ร้องไห้
ว่าอาจจะปีนขึ้น
ไอ้ตัวร้องกระตายตัวปอดกระตายเลยแม่ เห็ด
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ
ก่อนหน่อไม้เลย ตัวถามเลย หน่อไม้หยังอันนี้
เออ
มาอย่างสามี
อะไร มา เอาละแม่ มาดิ มาดิ มาถึงค่ะ ได้หมากแดงมัน มาดิติ้ว
เอาไม่ถึง
เอาไม่ถึง เอาไม่ถึง โอ้ มันดิบมันนี่ มันหากระเหิม น้องลงเติ้น น้องลง สิเอานี่นะ
มันดิบมาก
ตอนนี้เฮากำลังย่างเมือเฮือน พู้น อยู่แถวภูแถวผาพู้นละเฮือนเฮานะ หลานๆ ก็พากันแล่นก่อนละ ฟ้าวเมือไปเพลว่าซั่น แต่ว่าอานี่คือสิเมื่อยแฮงละ ถ้ามีฮ่มก็ขอสินั่งพักผ่อนก่อน มา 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 เสือ นี่ก็เป็นเสือ เสือ นั่นก็เสือ